คุณหมอคะตอนนี้ฉันมีเหตุฉุกเฉินให้คุณหมอช่วยค่ะ แล้วทำไมไม่เรียกรถฉุกเฉินล่ะ ฮัลโหลค่ะคุณหมอตอนนี้ดิฉันมีเหตุฉุกเฉินที่ เออคุณหมอรีบมาเลยนะคะรีบมารีบมาเลยรีบมาเลยค่ะรีบมาเลยค่ะตอนนี้เหตุฉุกเฉิน
โอ้ใจเย็นเจ้าคุณลูกค้าเอ้ยไม่ใช่คนไข้ใจเย็นก่อนค่ะคนไข้ตอนนี้เอ่ออะไรนะบทบทพูดอะไรนะ โอ้ใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นก่อนใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจาตอนนี้มี
หมอคะรีบๆมาเลยค่ะตอนนี้ฉันรีบมากเลยนะคะ
ฟังหมอให้จบก่อนให้หมอเว้าจักเที่ยสิได้บ่โอ้ใจเย็นค่ะใจเย็นเดี๋ยวหมอจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
โอเคค่ะหมอรีบๆมาเลยนะคะรีบๆมาให้ไม่เกินหนึ่งวินะคะหมอ
โอเคค่ะ โอ้เงียบเหงา อยู่เพื่อน อะไรนะช่วยวาดรถโรงพยาบาลมาสักคันได้หรือเปล่านี่
ทำไมมาช้าขนาดนี้จะไม่ทันเวลาอยู่แล้วเนี่ย
โอ้หมอคนนี้มาแล้วมีอะไรเหรอ
พอดีมีคำปรึกษานะคะ
สรุปจะมีเหตุฉุกเฉินหรือว่าคำปรึกษากันแน่เนี่ย
มีคำปรึกษาค่ะเหตุฉุกเฉินด้วยทั้งสองอย่างเลย
เอาว่ามาคำปรึกษาของคุณนะมันคืออะไร
พอดีฉันมีนัดออกเดทกับคุณเข้าจีนะคะแต่ว่าแต่งหน้ายังไงก็แต่งไม่สวยสักทีฉันก็เลยกลุ้มใจอยู่นี่แหละค่ะ
ว่าแต่นัดออกเดทของคุณกับคุณเข้าจีนี่กี่โมง
บ่ายสามค่ะหมอ
แล้วตอนนี้กี่โมง
บ่ายหนึ่งค่ะหมอ
แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราอยู่ในผืนผ้าสีขาว ไม่มีอะไรเลยนอกจากออกซิเจน
แล้วฉันควรทำยังไงดีคะหมอตอนนี้ฉันเครียดมากเลย
ทำใจ โอ้สีหน้าตอนนี้คุณดูแย่มากเลยนะ อีกสักหน่อยโรงพยาบาลก็มาแล้วล่ะ yes
ในที่สุดโรงพยาบาลก็มานะคะ
yes โรงพยาบาลมาแล้วนี่ งั้นก็ตามหมอมานะ
เออหมอ
อ้าวมาแล้วเหรอ
เออพอดีว่าฉันจะทำยังไงให้ฉันสวยตามสเปคของเขาอะคะ
เอาแล้วสเปคของคุณเข้าจีเป็นยังไงล่ะ
เขาบอกว่าชอบผู้หญิงเผ็ดๆนะคะ
อ๋อผู้หญิงเผ็ดๆเดี๋ยวหมอมานะ หมอมาแล้วนี่คุณเอานี่ไปสิแล้วคุณจะเผ็ดตามที่เขาต้องการเลยว้าว
ขอบคุณค่ะหมอ
เอออันนี้หมอมั่นใจเผ็ดชัวร์หนึ่งพันล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่เผ็ดแบบนี้ค่ะหมอไม่ใช่แบบนี้
เอาถ้าไม่ใช่อันนี้แล้วอันนี้หรือเปล่าล่ะ
ขอดูก่อนนะคะหมอ
เจออันนี้ไม่เผ็ดหมอก็ไม่รู้จะว่าไงละ บ่แม่นเผ็ดจังซี่จากคุณหมอเผ็ดจังซี่ ใส่มาเบิ่งดู เผ็ดจังซี่บ่
แม่นแล้วจ้าบ่แม่นเผ็ดบักพริกเด้อ
เยอะเรื่องนี้ให้หมอคนนี้จัดการเถอะ
มันจะปลอดภัยใช่ไหมคะหมอ
ปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะคุณผู้หญิงคุณเชิญนั่งตรงนี้เลย
อะไรเหรอคะหมอ
อืมคิ้วคุณหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวหมอขออนุญาต โอ้โหแป้ง นี่คุณใช้แป้งไปหมดกี่กระป๋องแล้วนะ
ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณสิบห้ากระป๋องนะคะ
สุดยอดสุดยอดตบมือให้เลย <laughs> เช็ดหน้าสักนิดเช็ดหน้าสักนิด ว้าวต่อไปก็ล้างหน้าด้วยน้ำตกธรรมชาตินะ สระผมกันสักนิดผมจะได้มีสง่าราศีที่เหลือก็เก็บใส่ให้หมดขวดเลยนี่แล้วก็ขยี้ให้มันไม่เหลือเชื้อโรคแม้แต่ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ล้างด้วยน้ำตกธรรมชาตินะ ปาด ใส่ที่คาดผมสักกระติดหนึ่ง ต่อไปก็เสริมตาให้มันเล็กลงนิดนึง ต่อไปก็เสริมจมูกเลยเลยทีนี้แล้วก็เขียนคิ้วตาทางนี้ปัดแก้ม ปาดสวยกว่าที่คิดนะเนี่ย และสิ่งที่สำคัญคือเสริมหน้าไปเลยนี่ครับท่านผู้ชม เออโอเคทีนี้ก็ถอดผ้ามัดผมได้และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงนั่นก็คือ เตรียมหมดทุกอย่างเลยนี่จังหวะนี้ ทรงผมที่คุณผู้หญิงอยากได้ก็คือทรงนี้งั้นก็จัดไป นี้เลยนี่ ได้ผมที่ต้องการแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเลยนี่ โอ้จากแบบนี้เป็นแบบนี้อืมแตกต่างกันอย่างไรไม่ทราบเอาละทุกอย่างตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหมอขอถ่ายรูปกัน
ขอบคุณทั้งหมดนะคะหมอแต่ฉันขอไม่มาโรงพยาบาลที่นี่อีกแล้วนะคะไปละ ขอโทษนะคะคุณข้าวจีที่มาช้านิดหน่อย ก็ฉันฮันนี่ไงคะที่มาออกเดทกับคุณข้าวจีวันเนี้ย ไม่ค่ะพอดีว่าฉันไปโรงพยาบาลซ่อมแซมมา โรงพยาบาลซ่อมแซมมันก็อยู่ด้านหลังฉันไม่ใช่เหรอคะ ก็มันอยู่
โอ้ โอ้ฮันนี่คือคนที่หมอรักษาเองนะส่วนโรงพยาบาลซ่อมแซมหมอก็เป็นเจ้าของเอง และที่มันหายไปไม่ใช่อะไร เพราะเดี๋ยวมันก็จะเกิดอยู่ตอนที่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นโอเค